มาดูการชูอัตลักษณ์ชุมชนเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเริ่มที่ลพบุรีครับนางรำกว่า ห้าพัน ชีวิตจากทั้ง สิบเอ็ด อำเภอของจังหวัดลพบุรี ร่วมกันรำบวงสรวงถวายดวงพระวิญญาณ สมเด็จพระนารายณ์มหาราช เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพเพื่อเป็นการรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ ที่ทรงมีต่อพระสกนิกรชาวจังหวัดลพบุรีอย่างหาที่สุดมิได้ครับ นางสาวมัลลิกาเจรพันธ์วานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมเป็นประธานในพิธีถวายพานพุ่มเป็นพานพุ่มเงินพุ่มทองบวงสรวงดวงพระวิญญาณสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพต่อเบื้องหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนารายณ์มหาราช พร้อมทั้งร่วมกันร้องเพลงส่งนางฟ้ากลับสวรรค์เพื่อถวายความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่วงเวียนเทพสตรีอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี ขณะที่นางภักจิราแป้นแก้วรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรีเมื่อวานนี้ก็เป็นผู้นำรำบวงสรวงโดยมีผู้รำจำนวน ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบ คนที่แต่งกายด้วยชุดไทยโจงกระเบนสีเขียวเสื้อแขนยาวทรงกระบอกสีเหลืองพร้อมด้วยสบายสีเขียวร่วมกันรำถวายอย่างสวยงามอ่อนช้อยสมพระเกียรติ นอกจากนี้ยังมีการแสดงพลุเทิดพระเกียรติในชุดแสงแห่งความจงรักภักดีสถิตในใจนิรันดร์จำนวนกว่า สองพันสองร้อย นัดที่สุดยิ่งใหญ่ตระการตา โดยมีประชาชนรอเฝ้าดูเป็นจำนวนมากครับ สำหรับกิจกรรมเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนารายณ์มหาราชสุภาพสตรีชาวจังหวัดลพบุรีจะร่วมกันรำถวายเป็นประจำทุกปีควบคู่กับการมีการจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชและเป็นการรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ที่ทรงมีต่อประสบกนิกรชาวจังหวัดลพบุรีอย่างหาที่สุดมิได้ ซึ่งสมเด็จพระนารายณ์มหาราชทรงเป็นพระมหากษัตริย์ผู้ทรงสถาปนาเมืองลพบุรีเป็นราชธานีแห่งที่สองรองจากกรุงศรีอยุธยานำมาซึ่งความเจริญมาสู่จังหวัดลพบุรีและสยามประเทศจนถึงปัจจุบันครับ